Katiofin คือผลิตภัณฑ์อะไร มันดีเหรอ Katiofin เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติที่ช่วย ลดความดันโลหิต ต้านการเกิดไขมันอุดตันในหลอดเลือด ต้านอนุมูลอิสระ ลดระดับคอเลสเตอรอลและ LDL ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้ ลดการอักเสบ สามารถช่วยทำให้หลอดเลือดมีการขยายและหดตัว ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ควบคุมระดับน้าตาลในเลือด ยับยั้งการดูดซึมไขมันในร่างกาย สินค้าได้รับใบอนุญาตแล้ว ส่วนผสมและการใช้ Katiofin ส่วนประกอบ ผงกระเทียม ผงมะกอก สารสกัดจากเซเลอรี่ สารสกัดจากขมิ้นชัน ผงลูกเดือย ผงกระเทียมกระเทียมมีฤทธิ์ต้านจุลชีพหลายชนิด ทั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา มีฤทธิ์ลดไขมันได้เฉพาะคอเลสเตอรอลโดยยับยั้งกระบวนการสร้างคอเลสเตอรอลและมีฤทธิ์ต้านการเกิดไขมันอุดตันในหลอดเลือด สามารถลดระดับน้าตาลในเลือด มีฤทธิ์ลดความดันโลหิต กระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ซูเปอร์ออกไซด์ดิสมิวเทสซึ่งทำหน้าที่ในการกำจัดอนุมูลอิสระในร่างกาย ผงมะกอกมีวิตามินอีสูงมาก และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพอื่น ๆ มีงานวิจัยหลายฉบับแสดงให้เห็นว่าดีต่อสุขภาพหัวใจ และลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้สรรพคุณที่ได้รับการยอมรับของผลมะกอกได้แก่ช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือดลดระดับคอเลสเตอรอลและ LDL ช่วยเพิ่มมวลกระดูกลดความเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุนลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง วิธีทาน Katiofin รับประทานครั้งละ1แคปซูล รับประทานวันละ1ครั้งหลังอาหาร ทานได้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ได้ผลดีที่สุด ราคาขาย Katiofin เท่าไหร่ครับ ราคาปลีก Katiofin อยู่ที่ 1,180 บาท ปัจจุบันลดราคา 50% เหลือเพียง 590 บาท คุณควรสั่งซื้อที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการเพื่อซื้อสินค้าที่เหมาะสมและรับนโยบายพิเศษ เช่น จัดส่งฟรีและส่วนลดเพิ่มเติมหากคุณซื้อผลิตภัณฑ์หลายรายการ ของแท้ซื้อได้ที่ไหนคะ ขณะนี้ในตลาดมีหลายหน่วยที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ Katiofin แต่เพื่อหลีกเลี่ยงการซื้อสินค้าปลอมหรือของปลอมคุณควรสั่งซื้อที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการเพื่อซื้อผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม